สวัสดีค่ะ แม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมา ปลูกติ้วจ้ะนี่ค่ะ ติ้วของแม่เพลินต้นนี้สูงแล้วนะนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะมาตัดเขาไปปักชำค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่ตัดนะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยสองข้างเนี่ยเขาจะเริ่มแตกยอดแล้วเนี่ย
โอ้ด้านบนก็มี
เดี๋ยวแม่เพลินจะตัดเขาไปปักชำค่ะ เพื่อจะไปขยายพันธุ์เขาให้เพิ่มอีกต้นหนึ่งนะแม่เพลินจะได้มีสองต้นนะคะ เนี่ย ก็ถ้าแม่เพลินไม่ตัดนะเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่เพลินจะตัดก็เลย ตัดเทียมนี้นะคะ เนี่ยเทียมนี้นะ จะเอาไปปักชำ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอลุ้นแล้วกันเดี๋ยวแม่เพลินจะอัปเดตให้ดูว่าผลการปักชำของแม่เพลินเป็นยังไงบ้าง ประสบความสำเร็จไหม อันนี้ข้อตัดเทียมนี้นะใต้ข้อ โอเค ตัดใต้ข้อ เทียมนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพลินไปปักชำตรงโน้นนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ดินที่แม่เพลินเตรียมมานะคะ นี่ เป็นดินปลูกธรรมดานี่ค่ะ เป็นดินปลูกธรรมดา เราไม่ต้องร่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราใส่กระถางมาเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่เพลินรดน้ำเขาหน่อยนะ ให้เขาชุ่มชื้นหน่อย วันนี้แม่เพลินจะมา ปักชำกิ่งผักติ้วค่ะ ปักชำแบบคล้ายๆกึ่งควบแน่นนะ เนี่ยใบนี้เดี๋ยวแม่เพลินเอาทิ้งก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้อง จิ้มให้ข้อตรงนี้เขาลงในดินเนาะ นี่ แม่เพลินก็จะปักเขาลงไปเลย ปักลงไปเอาให้ข้อเนี่ยจมดินค่ะ แล้วเราพยายามกดนะคะ เนี่ย กดตรงนี้เขาให้แน่นเลย เพราะว่า ถ้ารากเขาคลอนอ่ะ ถ้าต้นเขาคลอนอ่ะ รากเขาจะไม่ออกค่ะเพื่อนๆเราต้องให้ดินเนี่ยกระชับกับต้นเขาเลยค่ะ เนี่ย ต้องพยายามกดดินนะ เพื่อนๆลดดินลดน้ำชุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ เอาต้นไม้ปักลงไปแล้วก็กดให้แน่นเลย เพราะว่า พอเราเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มอ่ะหลังจากนั้นแม่เพลินจะไม่มารดน้ำเขาแล้วนะ คือถ้าดินเขายังชื้นอยู่แม่เพลินก็จะไม่รดน้ำ นี่ แม่เพลินพยายามกดให้ดินเขาแน่นที่สุดเลย ก็เรียกว่าปักชำแบบกึ่งควบแน่นนะคะ คล้ายๆกับควบแน่นนะ แต่ว่ากระถางเรามีรูนะ ถ้าเป็นควบแน่นนะกระถางจะไม่มีรูระบายน้ำแต่นี่ก็จะมีรูระบายน้ำอยู่ แม่เพลินจับดูก่อนว่าเขาแน่นแน่นแล้วพี่แม่เพลินก็จะเอาถุงค่ะ เอาถุงมาสวม เอาถุงมาสวมเขา เป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ของเรานะ เรามีอยู่ต้นหนึ่งเราสามารถทำให้เขาเพิ่มได้ นี่ต้องทำข้างบนนี้ค่อยโป่งๆนะ แม่เพลินใช้ถุงประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ แม่เพลินก็เอายางรัด เอายางรัดเขาก่อนค่ะ แล้วก็ดึงลงมา ค่ะนี่เราทำแบบนี้ เดี๋ยวเราก็แต่งเขา นี่ ทีนี้แม่เพลินจะดึงถุงเขาขึ้นมาอีก ดึงถุงขึ้นมา เพื่อนๆพยายามทำให้ถุงเนี่ยค่ะให้เขาป่องๆลมนะ เขาจะได้ไม่โดนกิ่ง ของผักติ้วของเรานะ นี่ เดี๋ยวแม่เพลินก็จะมีผักติ้วเอาไว้ เดี๋ยวแม่เพลินจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าแม่เพลินปักชำผักติ้วแล้วผลเป็นยังไงบ้าง ว่าโอเคเขารอดไหม ส่วนนี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้จักผักนี้ไหมนี่แม่เพลินก็ชำเหมือนกันนะคะ แม่เพลินได้มาจาก ซื้อลาบมากิน <laughs> แล้วแม่ค้าก็ให้ผักมา แม่เพลินเห็นว่าเขาอร่อยค่ะกินกับลาบแต่แม่เพลินไม่รู้จักนะว่าเขาชื่ออะไรนะนี่แม่เพลินเอามาชำเพื่อนๆดูรากเขานี่
โอ้รากโผล่แล้ว
รากเต็มหมดแล้ว นี่มดขึ้นแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวแม่เพลินจะลงกระถางเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามแม่ค้าก่อนนะว่าเขาเรียกว่าผักอะไรเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะคะเนี่ยว่าเขาเรียกผักอะไรเนี่ยกินกับลาบอร่อยมากเลยเนี่ย แม่เพลินชำด้วยยอดที่เขาให้มาค่ะเนี่ยก็เอาลองมาชำดู ออกรากเต็มเดี๋ยวแม่เพลินต้องลงกระถางเขาแล้วเนี่ย ลงกระถางใหญ่เอาไว้เราจะได้มีผักกินกับลาบอีกหนึ่งอย่างเนาะ แล้วไปตรงมุมห้องแม่เพลินตรงโน้นกันค่ะแม่เพลินจะพาไปดูต้นไม้ที่แม่เพลินเพาะด้วยเมล็ดไว้ค่ะไป นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เป็น ต้นไม้ที่แม่เพลินเพาะจากเมล็ดนะคะเนี่ยพอดีแม่เพลินขยายพันธุ์เขาด้วยเมล็ดนะ
ต้นอะไรบ้างคะ
สองต้นนี้เป็นส้มจี๊ดแม่เพลินเอาเมล็ดของเขามาที่แม่เพลินเอาลูกไปกินนะลองมาบีบ มาในดินแล้วก็ปลูกเข้ามาค่ะนี่ได้ต้นแล้วนะ
โอ้
เท่ากับแม่เพลินกำลังจะได้ส้มจี๊ดเพิ่มมาอีก2ต้นแล้วนะคะเนี่ยเราคือการขยายต้นไม้ของเราค่ะส่วนต้นต่อมานี่มะกรูดนี่ก็เหมือนกันแม่เพลินเพาะจากเมล็ดเหมือนกันเนี่ยได้มาหลายต้นนะแต่แม่เพลินแยกมา ต้นเดียวก่อนนะเอามาเลี้ยงไว้ในกระถางเดี๋ยวรอให้เขาโตก่อน ตัวอันนี้มะนาวค่ะเพื่อนๆนี่เป็นมะนาวแป้น นี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ
เห็นน้ำก็เยอะก็เลยเอามาขยายเหมือนกันก็ลองมาปลูกดูนะคะลองเพาะดูนะเราเลี้ยงไปในกระถางไม่มีปัญหาหรอกค่ะเพื่อนๆวันไหนเขาโตเราก็ค่อยเอาเขาไปลงดินเนาะไม่มีปัญหาอะไรเลยเลี้ยงไว้เถอะค่ะ เป็นพืชผักในบ้านเราเราไม่ต้องซื้อ ส่วนโน่นแม่เพลินจะให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้คือ สูตรที่แม่เพลินขยายนะคะ เนี่ยนี่ก็เรียกว่า สูตรนี้คือสูตร ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คือแม่เพลินทำครั้งก่อนโน้นแล้วแม่เพลินก็มีอยู่ขวดนึงค่ะเหลืออยู่ขวดนึงเนี่ยวันนั้นแม่เพลินกลัวหมดใช่ไหมล่ะตอนนั้นแม่เพลินยังไม่ได้ทำคลิปจุลินทรีย์ให้เพื่อนๆดูเลยนะมีอยู่ขวดเดียวแม่เพลินก็เลยเอาเข้ามาขยายนี่เพื่อนๆสูตรนี้นะคะสูตรขยายเนี่ยนะ7 วันเราสามารถใช้ได้เลยค่ะสูตรนี้ไม่ต้องนาน ไอ้นี่จากการที่เราขยายหัวเชื้อนะเราไม่ต้องรอเป็นเดือน นี่แม่เพลินขยายไว้7-8 ขวดเหมือนกัน นี่เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆมีแดงสักขวดนะเพื่อนๆสามารถขยายได้ตลอดเลยค่ะไม่ต้อง กลัวแล้วว่าเราจะไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้นะ จะยากตรงครั้งแรกที่เราทำก็นั่นแหละ แต่ถ้าเรามีแล้วนะเราอย่าปล่อยให้หมดไปจากสวนเรานะพอเราทำแล้วเหลืออยู่ขวด สุดท้ายอะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องรีบขยายเข้าไว้นะเดี๋ยววันหลังแม่เพลินจะลงคลิป วิธีขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ดูนะคะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่เพลินทำไว้วันก่อนนะคะที่ว่าไม่มีหัวเชื้อค่ะไปแม่เพลินพาไปดูค่ะ ค่ะเพื่อนๆส่วนนี้นะคะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่เพลินทำ สูตรไม่มีหัวเชื้อนะคะแม่เพลินทำนี่น่าจะไม่ถึงเดือนเลยนะคะเนี่ย ใช่ไหมวันที่แม่เพลินทำคลิปอ่ะนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะเพื่อนๆดูนะแม่เพลินทำ7 ขวดนะคะวันนั้นอ่ะนี่ได้แดงกี่ขวด ได้แดงมา5 ขวดแล้ว แต่ว่าขนาดนี้เรายังเอาไปขยายไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องรอให้เขาครบ1 เดือนก่อนนะเราจึงจะเอาไปขยายได้เวลาจะขยายให้เพื่อนๆเลือกขวดที่แดงที่สุดอะค่ะที่สีก็สวยที่สุดอะเราเอาไปขยายนะ นี่7 ขวดแม่เพลินได้แดงมา5 ขวด ขวดนี้เขียว
โอ้เขียวเลย
สีเขียวนี่ก็บอกว่าใช้กับต้นไม้ได้ค่ะ เพียงแต่ว่า อาจจะประสิทธิภาพก็ไม่ดีเท่ากับสีแดงก็ได้นะเพราะเขาเป็นจุลินทรีย์คนละตัวกันนะสีแดงชนิดหนึ่งสีเขียวก็ชนิดหนึ่งค่ะเนี่ย นี่แล้วแม่เพลินจะให้เพื่อนๆดู <laughs> ที่แม่เพลินแก้วันนั้นนะคะเพื่อนๆนี่
สีเขียวเหมือนกัน
แม่เพลินจะแก้จุลินทรีย์ที่ไม่แดง แก้ให้เป็นสีแดงนะคะแต่นี่ก็เป็นสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เพลินทำ7 ขวดก็ได้แดงมาตั้ง5 ขวดแล้วก็โอเคกับเพื่อนๆไม่มีปัญหาได้มาแล้วถึงได้เขียวแล้วก็ใช้เขียวๆได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เพลินก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ทำพวกฮอร์โมนพวกจุลินทรีย์หรือว่าปลูกต้นไม้นะคะใครยังทำไม่ได้ก็ค่อยทำค่อยไปนะคะแม่เพลินเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพลินด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ